นี่ฮะ
ค่ะ
ก็มามาร่วมงานเอ่อ Green Beauty ของ Garnier นะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆอะมันเป็นมันเป็นแคมเปญที่ผมมีส่วนร่วมกับกับทาง Garnier มาตั้งนานแล้วเพราะภายในเขาก็จะมีแบบจัดกิจกรรมที่เก็บขยะอะไรอย่างเงี้ยกับทางพนักงานใน L'Oreal อะไรเงี้ย
ค่ะ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทาง Garnier เขาจัดมาอยู่แล้วถูกปะ
ใช่คือผมผมว่ามันก็สำคัญด้วยแหละที่แบบบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขามีทัศนคติที่ดีๆอย่างเงี้ย
แล้ว
ไม่ใช่แค่เป็นทัศนะเรื่องของ make money อย่างเดียวแต่ก็คือรักโลกด้วยรัก environment ด้วย
ซึ่งซึ่งผลิตภัณฑ์ของ Garnier เขาก็มีความแบบว่าความ
ใช่ใช่เขาก็เป็นบริษัทที่
professional
เอ่อเขาตระหนักเรื่องเรื่องเรื่องแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมด้วย
ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องของรีไซเคิลไม่ว่าจะเป็นเรื่องสูตรที่เขาใช้ใน product คือทุกขั้นตอนนะรวมถึงพลังงานในโรงงานของเขาเนี่ย เราไปลองดูได้เรา
ค่ะ ดีใจไหมที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในในโครงการดีๆแบบ
ใช่ครับก็ก็ ผมว่าเราทุกคนก็มีส่วนที่ อยากจะแบบมี impact ต่อ สิ่งดีๆในโลกนี้ครับอยากให้อะไรคืนเนี่ยผมว่า ก็อาศัยเนี่ยช่องทางของ Garnier เนี่ยแหละ
ครับ
รู้สึกได้บุญเพียบเลยครับขอบคุณครับ
เออ
เอาฝากฝากกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ
ก็เนี่ยแหละฮะคือผมว่าอ่ะอย่าง Green Beauty เนี่ยเขาพยายามจะมา inspire ให้ทุกคนเนี่ย อ่ะ มา สังเกตและมารักแวดล้อมมากขึ้นเนี่ยเพราะว่า คือผมผมว่าในชีวิตในชีวิตประจำวันเนี่ยเรามีเอฟเฟกต์ต่อแวดล้อมของเราอยู่แล้วเนี่ยแต่ Green Beauty เขาก็พยายามจะหาทางที่แบบง่ายๆ หาจุดเริ่มต้นให้ inspire ให้คนเนี่ยเริ่มตระหนักถึงเรื่องพวกนี้โดยการที่ทุกวันพุธก็คือเป็นวัน Green Beauty นะครับก็คือถ้าถ้าคุณเห็น calendar ว่าวันนี้เป็นวันพุธก็อ่ะ แค่ ตระหนักถึงแบบอาจจะเริ่มจากขยะที่อยู่รอบตัวตัวเองก็ได้ในบ้านก็ได้ แล้วแบบพวก บรรจุภัณฑ์พวกแชมพูพวก เนี่ยพวกสิ่งที่ใช้ในบ้านเนี่ยครับก็แค่สังเกตว่าพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันรีไซเคิลได้หรือเปล่า แล้วก็อาจจะเริ่มจากแค่แยกขยะง่ายๆเริ่มจากแค่พวกพวกพลาสติก แล้วก็ทาง Garnier เองเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นพวกอย่างเช่นใน product ของเขาที่มันเป็น micellar เนี่ยที่ล้างเครื่องสำอางเนี่ยไอ้บรรจุภัณฑ์เนี่ยมันมันรีไซเคิลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็ไป co กับโลตัสคุณก็สามารถเอาเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากด้วย หยิบไปแล้วก็เอาไป drop off จุด drop off ที่โลตัสเขาก็จะเอาไปรีไซเคิลออกมา ก็อาจจะเริ่มจากแค่ทุกวันพุธละกันนะ แต่ควรจะทำทุกวันนะครับไม่ใช่แค่วันพุธ
อ่ารีรีวิวชีวิตหลังแต่งงานหน่อยเป็นไงบ้าง
อ่า
ร้อน
ร้อน
ใช่หลังแต่งงานร้อนอ่ะ
ร้อน
เออ
ร้อนอ่า พยายามจะรวบให้มันสั้นๆเว้ยคือคือมันมีแต่คนถามคำถาม
ทำไมอ่ะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่
พวกนี้ไงแล้วมันก็แบบ แบบ
มันฟุ้งไปหมดเลยเหรอ
มัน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 มีหลายประเด็นแต่คือจริงๆถ้าเอา มีคนถามบ่อยมากว่าเออพอ อ๋อแต่งงานแล้วเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
มันเปลี่ยนไปเยอะไหมอ่ะชีวิตมันเปลี่ยนไปเยอะไหมพี่
เป็นยังไงบ้างมันมันไม่ได้มันไม่ได้สำหรับผมแล้วกันไม่ได้รู้สึกเปลี่ยน
เออ อืม
ขนาดนั้นเอ่อ อาจจะมีคนถามถึงบ่อยขึ้น อย่างเช่นวันนี้ <laughs> อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
อะไรนะ
มีคนดูแล
อ่าคือทางทางคุณแฟนเขาเนี่ยเขาเป็นดีไซเนอร์ใช่ไหมเขาก็จะชอบแบบ
อ่า ดูแลจัดแจง
คือหลัง คือไม่ไม่ไม่ใช่แค่หลังแต่งงานหรอกคือช่วงหลังๆอ่ะ แบบพอเขาเริ่มแบบ แบบซึมตัวเข้ามาอยู่ในแบบชีวิตประจำวันผมมากขึ้นเนี่ยเขาก็ได้มามีแบบ มีอ่าคอมเมนต์เรื่องของอ่าวิธีการแต่งตัว เสื้อผ้าหน้าผมหลายอย่างซึ่งซึ่งก็ดีแล้วเพราะว่าผมยอมรับว่าโอเคมันอาจมีเรื่องที่เปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งคือ หลังแต่งงานผมอาจจะมีความ ชิลขึ้น กับเรื่อง การแต่งตัวหรือการดูแลตัวเองเพราะว่า ฉันมี
จะมีแฟน
ฉันมีภรรยาอยู่แล้ว
มีเมียแล้วเออ ก็คือจะชิลไปเรื่องนี้ไปเลยเหรอ
เขาเขาก็เขาก็เลยเขาก็เลยแบบ
เขาไม่ยอม
เพราะเขาเป็นดีไซเนอร์เขาเขาก็ต้องดูเทรนด์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเขาก็จะชอบแบบ จับเสื้อผ้ามาให้ แรกๆเขาเนียนๆหน่อยเพราะบางอันเขาก็รู้ว่าเราไม่ใส่ไง
อ๋อ
คืออย่างเช่นชุดนี้ตอนซื้อที่ที่
เดินหน้าหน่อยพี่จอย
ตอนอย่างเช่น
อันนี้เขาเลือกให้
ใช่อันนี้อยู่ที่ญี่ปุ่น
อ่า
คือเราชอบนะแต่เราแบบ จริงเหรอแกจะให้ฉันแบบใส่ชุด
สีสันขนาด
ชุดเขียวเต็มตัวอย่างนี้เลยเป็นแบบเหมือนยูนิฟอร์มอย่างนี้เลยเขาบอกเฮ้ยมันเทรนด์เว้ยเอาแบบ
เออ
อ่าซื้อไปก็ได้แต่ไม่รู้จะใส่วันไหนนะอะไรเงี้ยอ่าก็นี่ไงได้
อ๋อ
อ่าอ่าอย่างเรามีความอึดอัดหรือว่าเราเราชอบที่แบบภรรยาเราเป็นแบบนี้
ใส่แล้ว
หรือว่าแบบ
ก็คือเราเราว่ามันก็น่ารักดีเพราะว่าคือเอาจริงๆ เรา เราแต่งงาน แล้วก็จริงแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเราควรจะแบบ มาหยุดดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฮะคือไม่ใช่แบบเราจะมาแบบ
อ่า
มองทุกอย่างเป็นเรื่องแบบของตายแล้วก็แบบว่ากู
อืม
กูจะกูจะอยู่ยังไงก็ได้เว้ยอะไรเงี้ยก็ดีที่เขาแบบเป็นเป็นคนที่คอยรีมายผมแบบเออก็
เออ
ทำตัวดูดีบ้างอะไรเงี้ยดูแลตัวเองบ้างแกก็ชอบย้ำเนี่ยแบบ
อ่า
ดูแลแบบ แบบทาคงทาครีมบ้างนะอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
เราเชื่อเชื่อไหม เชื่อ
ก็ดีแล้วก็ดีแล้วดีแล้วที่เขาแบบ
ทาครีม
อยากให้ สามีเขาดูดีอะฮะก็ก็ดีแล้วเป็น
อืม
เชื่อเมียดีที่สุดแล้ว
เรื่องที่ดี ใช่ใช่เจริญสุดแล้ว ชีวิตไม่ลำบากแน่นอน
มีไม่เชื่อบ้างไหมมีขัดมีขัดขืนบ้างไหม
มันก็มีบ้าง คนเราก็ต้องมีแบบ
ขัดขืนไหม
แหมเราเราจะ passive อย่างเดียวไม่ได้
เออ
แบบ
ต้องต้องต้านกันหน่อย
ต้องแบบ นะก่อนจะใส่เสื้อก็ต้องแบบ
เออ
เฮ้ย ไม่ได้เว้ย ตามเทรนด์ก็ได้
แต่สุดท้ายก็ใส่แบบ
สุดท้ายก็ออกมาก็หล่อ
เขาห้ามเราขี่มอ
เขาก็ จะมีชอบมาแทรกเรื่องแบบ ทุกวันนี้เขาจะสนิทกับทีมแบบ เออ เขาก็ได้มาแบบ เขาก็สนิทกับ ทีม แบบ อ่าแบบสไตลิสต์ทีม
ค่ะ
แต่งหน้าทำผมอะไร ของของผม
ใช่
เพราะมันเป็นครอบครัวเดียวกันผมว่าใช้ทีมเดิมมาเป็นสิบปีแล้วเขาก็จะเริ่มมีแบบส่ง
แทรกซึม
ส่งรูปไปให้แบบ
ค่ะ
ช่างผมอะไรเงี้ยแบบวันนี้ขอทรงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อเออเมียคุณเมียคุณเก่งเหมือนกันนะ
เขาเขาเขาก็แบบ
แทรกซึมได้นะ
คือเขาก็จะเขาก็จะมีวิธีของเขาอ่ะ
เออ
เขาแบบมีแบบพูดลอยๆแบบเออถ้าเธอทำสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวโอนให้แบบสองพันนะอะไรเงี้ยเขาพูดเล่น
ตัวนี้ เฮ้ย อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่จะเป็นช่างผมมั้งนะทักไปแบบเหมือนแซวกันเล่นแบบ จะคิดสองพันนะ
อ๋อเออ
แล้วก็
หลังๆเออจริงเหรอ
ไอ้แล้วไอ้นัทมันโอนจริงไง ใช่
ก็คือแบบล็อบบี้คนข้างๆเลยว่าเอาตรงนี้
คือมันเป็นเรื่องมันมันก็เป็นเรื่องตลกตลกระหว่างเราสองคนแหละแต่ว่า มันบางทีมันก็แบบเรื่องหน้าที่ของ ของนัทเขาที่ เขาไปดูซีรีส์มาหรือเขาไปดูหนังมาแล้วเขาแบบ
เขาอยากให้เราเป็นพระเอกซีรีส์
เขาแบบเขาแบบโอ้โหแบบ ไอ้ทรงผมไอ้คนนี้แบบชอบมากเลยหรือไอ้นี่หล่อมากอะไรเงี้ย
เออมันโดนเออ
เขาก็จะแบบ จับเราแบบทำตัววัยรุ่นบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
เออ คือเล็บ
อะไรนะล่าสุดมีอะไรนะที่จะให้ จุงกีหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อเหรอ
อยากจะให้ทำผมจุงกีอะไรเงี้ย
แล้วเราก็ยอมเป็นโอป้าเพื่อเมียเรา
ก็อันนั้นโอป้าโอป้าพอได้อยู่โอป้าพอได้อยู่จุงกีไม่แน่ใจว่ะ
เออ
เขามีให้เราจะให้เราโกนแบบโกนไปเลยไหมแบบจะได้แบบโอป้าเต็มเต็มไปเลย
ก็
เออใสๆไปเลยเขามีบอกให้เราโกนไหม
ก็ ไม่หรอกเขาก็มีแบบ เหมือนแบบสักเป็นเฉพาะสิ่งที่เขาแบบกำลังอินอยู่ในช่วงเป็นช่วงๆของเขาอะ
อ่า อ่า
เราก็ได้แบบเราก็ได้คอย remind เขาว่าเฮ้ยคุณ ผมลูกครึ่งฝรั่งออสเตรเลีย ไม่ใช่ลูกครึ่งเกาหลี
เออ
บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่เข้ากับเราหรอกนะอะไรเงี้ยจะพยายามทำให้นะบางทีก็ทำให้ด้วยนะ
อ่า
ทำเป็นลุคให้ดูแล้วก็แบบถ่ายรูปส่งไปให้แล้วค่อย เปลี่ยนกลับมาเป็นตัวเองอะไรเงี้ยวันนี้ลองทำแล้วนะเนี่ยส่งให้เธอดูนะอะไรเงี้ย
เออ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  เออแล้วอย่างเรื่องเขาเป็นห่วงเราเรื่องแบบความลงความเร็วเลยไหมแบบมอไซค์ห้ามขี่เลยไหมแบบเดี๋ยวนี้แบบ
เพราะไอ้พวกนี้ผมว่าช้าลงมาตั้งนานแล้วคือผมก็แบบใช้ชีวิตแบบ ไม่ไม่ได้แบบบ้าบิ่นเหมือนแต่ก่อน
อ่าอ่า
อันนี้มันเป็นตามวัยด้วยไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นตาม ไม่ได้เป็นเพราะว่า
ครับ
เราเราแต่งงานแล้ว
อ่ะ
ยังเป็นเรื่องลูก
งานงานต่างประเทศด้วย งานต่างประเทศ
ทำไมนะ
ที่เพิ่งได้ร่วมงาน
ล่าสุดที่เพิ่งร่วมงานกับคริสแฮมเวิร์ด
คริสแฮมเวิร์ธ
อ๋อสูงมากฮะ
เออ
สูงกว่าเราอีกเหรอ
เรา
โอ้สูงกว่าเราเยอะ
จริงเหรอ
สูงแบบโคตรสูงเลยอะ
เออ
โปรเจกต์หนังเรื่องนี้ก็
น่าจะเป็นคนที่สูงที่สุดที่ได้เจอแบบ
ที่ร่วมงาน อ่า
ในช่วงเวลาแบบเร็วๆเนี้ย
เออ
คือมันสูงแบบตกใจอ่ะ
เออเออเออมัน
ประมาณ สองร้อย
มีมีมีร้อยเก้าเกือบสองร้อยอ่ะผมว่า
เก้ากว่ากว่า
อย่างเงี้ย
เราต้องคุยกับเขาอย่างนี้เลยเห
Hi how's it going you know แบบ
รอ
มันมันตื่นเต้นไหมพี่แบบว่าพอได้เจอจริงๆแล้วแบบกับที่เราเห็นในทีวีอะไรเงี้ย
คือ
มันแบบ
จากจากประสบการณ์ที่เราเจอ นักแสดงฝั่งฮอลลีวูดอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ถ้ายิ่งถ้ายิ่งดังยิ่งแบบ
เขาถึงง่าย
ยิ่งแบบ เป็นแบบคนสบายสบายกันเอง
อ๋อ
คือจากประสบการณ์นะ
อ่า
แต่ไอไอสิ่งที่ไม่ค่อยสบายคือคนรอบตัว
อ่า
อ่า
ไอพวก agent security พวกอะไรเงี้ยจะเวอร์หน่อย แบบแกเดินแกเดินมามาถ่ายที่ที่ location ใช่ไหมมันมันต้องเดินผ่าน
อ่า
corridor ที่เป็นแบบพวกห้อง
อ่าอ่าอ่า
แบบห้องพักของทีมงานนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยแค่เดินผ่านเขายังแบบวิ่งมาสั่งปิดประตูปิดประตูห้ามออกมาอะไรเงี้ยแบบ
จริงเหรอ
แค่เดินผ่านน่ะ
เออ
แต่พอพอไปเจอตัวจริงก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเขาก็เป็นคน nice ปกติ
มันแบบว่าส่งผลในการทำงานของเราไหมแบบว่าให้แบบอะไรยากขึ้นไหมแบบ
ไม่ไม่มีไม่มีอะไรแล้วก็ไอ้ไอ้ที่เราไปถ่ายเนี่ยมันเป็น มันเป็นเหมือนหนังสั้นไว้โปรโมทไอ้ตัว Extraction เฉยๆซึ่งคือถ้าเอาเอาเอาเข้าจริงผมว่ามันก็เป็นแค่ เหมือนจะเอาเราไปโปรโมทใช่ไหมแต่คราวนี้เขาคงคิดแบบแทนที่จะมาโปรโมทแล้วก็ไปแค่ไปแบบ ไปสัมภาษณ์คู่กับพวกทีมของคริสเขาเนี่ยก็คือเขาก็แบบว่าไหนๆมาละก็ถ่ายเป็นหนังสั้นไปเลยแล้วกันอะไรเงี้ย
อ่าได้มีต่อยอดอะไรกันไหมแบบว่าอยากจะมีแบบติดต่อมาบ้างไหมพี่งาน
ไม่มันไม่ได้มีเวลาอะไรขนาดนั้นวันนั้นก็แบบ ตั้งแต่ตีสามนะเริ่มตีสามแล้วก็ยาวกว่าจะเลิกงานก็ เที่ยงมันมันคือมันไม่ได้เป็นแค่เราที่ไปถ่ายไงเขาเอาเขาเอานักแสดงของฟิลิปปินส์ไปถ่ายของมาเลไปถ่ายของอินโดไปถ่ายอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็เลยแบบ แบบคิวมันค่อนข้างแน่น
แล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้วลูก ออนไปแล้ว
ครับ
หายไปแล้ว เออ feedback เป็นไง
ไม่ เอาจริงๆนะผมไม่ได้เป็นคนแบบติดตาม
งานด้วย
พวกพวกนี้เท่าไหร่แต่เนี่ยเนี่ยก็ ก็มีเราไงที่มามาถามผมเนี่ยก็ก็ก็ ก็ไม่ได้ เอาเอาพูดแบบตรงไปตรงมาคือแบบ เรา
เป็นกินค่ะ
คือไอ้จะจะบอกว่าเราไม่ได้เห่อแบบ เพราะว่ามันเขาคือ ดาราดาราฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยมันเราเราก็ยังมองเขาเป็นเขาคือฮอลลีวูด ทำงานก็ต่างคนที่อยู่ในสายอาชีพเราพอเจอเขาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเขาก็เป็นแบบ เขาเป็นนักแสดงไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย
อ่า
ไม่ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบคิดว่ามันแบบ มันแบบ มันมีความหมายอะไรขนาดนั้น
อันนี้ก็คือรับงานแบบทีที
ที่ที่เลยมีเวลาสวีทกันบ้างไหมครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเลิกละ
อ่ะ
เดี๋ยว
เลิกทำ
จะจะเลิกสักพัก
ทำไมอ่ะ
ก็มันเล่นมาเยอะแล้วเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยววันที่ยี่สิบยี่สิบหกนี้
ค่ะ
น่าจะปิดกล้องเอ่อไอเกมรักทรยศ
ค่ะละคร
แล้วก็มันยังมีหนังอีกสามเรื่องที่ยังไม่ได้สร้างแล้วก็มีไอไอเกมรักทรยศมันก็เลยเดี๋ยวให้มัน
รันรันไป
มันได้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ผมเขียนบทให้ Amazon อยู่
ค่ะ
ก็ เดี๋ยวผมคงไปโฟกัสเรื่องนั้นมากกว่าไปไปไปทำซีรีส์ให้ทาง
อ่า
ว่าเดี๋ยวเราจะหายไปเที่ยวรอบโลกหรือเปล่าคะที่เคยบอกไว้
ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นแต่ว่าแค่แค่จากจากปีที่แล้วมาถึงตอนนี้ผมผมทำหนังไปสี่เรื่องแล้วทำซีรีส์
ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องแต่ว่าค่อนข้างหนัก แล้วก็ผมโฟกัสเรื่องสร้างบ้านตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคแบบก็ก็เอาเรื่อง
หลายโปรเจกต์
กลับมาเขียนบทแล้วก็มาทำบ้านให้เสร็จก่อนดีกว่าเพราะว่า
หลายโปรเจกต์เหลือเกิน
แค่ตอนแรกอ่ะคือดีลของของการที่เราแต่งงานเนี่ยคือฝั่งผมอ่ะผมบอกว่าผมขอสร้างบ้าน ขอสร้างบ้านให้มันเสร็จแล้วก็แล้วก็เราค่อยแต่งงานแต่ว่าคือทุกอย่างก็
แต่
delay เราก็เลยแบบโอเคยอมยอมก็โอเคเดี๋ยวแต่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อย
แต่งเลย ไปสร้างต่อ
ค่อยสร้างต่อก็เลยพยายามจะแบบ ไม่ให้มันหลุด schedule
โอเค
โอเค
ครับผมขอบคุณครับ